ครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เข้ามาในป่านะครับ เที่ยวป่าเที่ยวป่าครับ ป่านี้รกมากเลย ที่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> โอ้ย เที่ยวป่าครับเรากำลังลุยป่ากัน โอ้ย
เป็นไรไหม
ฝูเลือดฉีกเลยมาเลยอะ
พี่ใจเย็นนะ
ของขลังก็เอามาอยู่เว้ย ทีนี้เราก็เข้ามาในป่าแล้วนะครับดูครับ เนี่ยครับมีแต่ป่านั่นเลย อันนี้ป่าของแท้นะครับ เนี่ยเราจะมุดไปเลยนะมุดไปเลยเหรอ
ไปเลยพี่ ไปอ่ะไปอ่ะ
มาเที่ยวป่ากันนะครับในป่าเนี่ย นี่คือป่าของแท้นะครับ <laughs> ถ้าเกิดที่นี่เอาตัวรอดในป่านี้ก็ค่อนข้างลำบากนะครับเพราะว่าทากจะเยอะมาก เราเดินตามร่องน้ำไปนะครับมันจะมีน้ำนะครับเนี่ย เดินตามร่องน้ำไป เลือดออกเลย โอ้ เฮ้ยมีนกด้วย โอ้ยมาคนเดียวไม่กล้ามานี่เนาะ เสียวๆนะเนี่ย อันนี้เขาเรียกป่าต้นน้ำครับเนี่ย เขาเรียกว่าป่าต้นน้ำ น้ำที่มันไหลออกจากซอกหินอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม ครับเนี่ยเขาเรียกป่าต้นน้ำ ทีนี้ก็ไม่มีน้ำแล้วออกจากซอกหิน ก็ไปรวมกันเป็นป่าน้ำใหญ่เลยครับ เป็นห้วยใหญ่นี่แค่แยกเป็นส่วนๆของป่า นะครับเนี่ย นะครับนี่ เรามาเดินป่าไว้นี่นะครับ ว้าว นี่นะครับตามซอกหินใหญ่ๆเนี่ย น้ำก็จะออกมาตามเนี้ย
โอ้โหที่นี่พี่ต้องใส่
เอาตรงนี้เหรอ
ที่นี่รับไผ่น่ะ
เราจะมาตัดไผ่ตรงนี้นะครับไผ่ นะครับต้นไผ่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตัด อากาศเย็นชุ่มฉ่ำดีครับแถวๆนี้ในป่าเนี่ย เราไปตัดไผ่กันนะครับ ในป่า อันนี้ป่าของแท้นะครับ <laughs> โอ้ อันนี้ว่าตัดตัวนี้เนี่ย
ฮะ
นึกว่าตัดตัวนี้มันลงง่ายนี่ไง ตรงมือเนี่ยนะ นี่ตรงมือเนี่ยมันจะลงปุ๊บไปเลยเนี่ย
พอดูให้หน่อย ไผ่ที่มาอ่อนนี่มีไหม
ฮะ
ถ้ามาอ่อนนี่เราจะทำง่ายกว่า
อะไรนะ
ไผ่อ่อนๆอ่ะ
ไผ่อ่อนๆไม่มีแล้ว เดี๋ยวทุกคนได้ไปดู ป่านะครับนี่คือป่าต้นน้ำครับเพราะเราขึ้นบนยอดเขานะครับเนี่ย น้ำมันจะมีซึมมาอย่างเงี้ยครับน้ำเนี่ยนี่คือป่าต้นน้ำ นะครับเนี่ยเห็นไหม น้ำมันไหลลงจากซอกหินออกจากซอกหินเนี่ย ดูไม่เยอะนะน้ำไหลไปอย่างงี้ครับ แต่ว่าพอรวมๆกันแต่ละที่เป็นน้ำห้วยใหญ่เลยนะครับเนี่ย ตอนนี้เราอยู่เกือบถึงยอดเขาแล้วน้ำมันซึมออกจากไหนไม่รู้นะครับเนี่ย ครับเนี่ย นะครับ ครับเสียงน้ำไหลครับ มาบนเขาเนี่ยก็เสียวๆเหมือนกันนะครับเงียบคนนั่ง ครับเนี่ยในป่าเนี่ย คือป่าต้นน้ำนะครับ น้ำก็จะไหล ถ้าเราขุดให้เป็นแอ่งน้ำ กักน้ำก็ได้นะครับเนี่ย ครับต้นไม้ใหญ่อยู่ในป่านะแถวนี้มีแต่เถาวัลย์ เต็มไปหมด นะครับเนี่ย เรามาเที่ยวป่าวันนี้ นี่ครับตอนนี้เราอยู่เชิงเขาบนดอยนะหุบเขานะครับ เขาจะกั้นน้ำไว้นะครับนี่เลี้ยงปลานะครับเนี่ย โคกดอยโมเดลนะครับเนี่ยเห็นไหม การดัดแปลงอยู่บนดอยนะครับกั้น ทำนาข้ามได้แต่ทำให้เป็นบ่อเลี้ยงปลาได้เลยนะครับเนี่ย ครับเนี่ย ดูนะครับวิวเนี่ยเราอยู่บนร่องเขา จริงๆแล้วนะครับน้ำมันต้องอยู่ร่องเขาอย่างนี้นะครับ เขาจะปิดช่องน้ำเพื่อน้ำไหลซอกลงมาเลยนะครับเนี่ย ครับเนี่ยเป็นนาขั้นเป็นบ่อปลาขั้นบันไดนะครับ โว้นี่ โคกดอยโมเดลครับเขาเรียกว่าโคกดอยโมเดล นะครับ ทำรั้วไม่ให้ เว้ยขึ้นยังไงเนี่ย ไม่ให้วัวเข้านะครับ ครับเนี่ย ครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า เราอยู่กลางหุบเขาเนี่ยเราจะหาน้ำที่ไหนกินนะครับ เราจะหาน้ำกินครับน้ำจะมีตามร่องเขานี่นะครับ นี่ครับ เราก็จะมาหาน้ำกิน น้ำที่เราจะกินนั้นมันต้องพิเศษหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะเอาน้ำแบบ ไหลนี่ครับน้ำที่เราจะกินครับเนี่ย น้ำที่เราจะมาตักนะครับ แม้มีเราคนมาตักน้ำมีไหม นี่ครับเราจะเอาตรงนี้ครับน้ำ เนี่ย ครับตรงนี้น้ำอะไรออกจากป่านะครับในเป็นรูออกจากหินเนี่ย จากป่าเนี่ย นะครับ
แบบนี้
ครับแล้วก็มาอยู่เนี่ยในร่องน้ำสิงน้ำนะครับ เราเอาขวดมาใส่เลยนะครับ เนี่ย นะครับอย่างเงี้ย นะครับ เนี่ย กินแบบนี้นะครับ ถ้าน้ำที่ไหลมาแบบนี้จะไม่ค่อยสะอาดนะครับ มันมาจากเชิงเขาอาจจะรวมอะไรที่ เป็นฝุ่นเป็นกรองอะไรก็แล้วแต่อันนี้มันน้ำออกจากรูหินเลยนะครับเนี่ยตัวนี้ รัดเอาเลยนะครับเนี่ย นะครับวิถีชาวดอยนะครับต้องหาแบบนี้นะครับคนต้องเข้าใจด้วยนะครับ ถามว่าอันนี้กินได้ไหมผมก็ไม่แน่ใจอาจจะกินได้อาจจะ ไม่ค่อยปลอดภัยนะครับกลัวมีไข่ปลิงไข่อะไรก็ไม่รู้นะอยู่ในป่าเนี่ย เอานี้น่าจะปลอดภัยกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวใส่ตะกร้ามาใส่น้ำนี้ครับตะกร้า ใส่น้ำ เราก็ตักแบบนี้แล้วนะครับ นี่เลย โอ้มันสะอาด ก่อน เนี่ย รสชาติก็อร่อยครับน้ำบนเขาเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะลองกินดูนะครับเราจะลองกินดู จริงๆเราก็กินตรงนี้นะครับตำหลักเราก็ มาตักที่นี่ทุกวัน มาตักน้ำที่นี่กินทุกวันนะครับเดี๋ยวเรากินนะ ไม่มีขวดเอาขวดนี้กินแทนนะครับ อร่อยครับ เย็นฉ่ำเลย อร่อยเหมือนน้ำอะไรน้ำแร่นะครับเหมือนน้ำแร่ ที่เอาไว้ควรนะครับเนี่ย เอาเผื่อคนอื่นด้วยเดี๋ยวคนอื่นเข้ามากิน โอเคครับจะกลับแล้ว นะครับเนี่ยวิวเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ย ไปตามทุ่งนานะครับเนี่ย นะครับย้อนแสงนิดนึง นะครับเนี่ย นี่นะครับ แล้วเดินกลับ ครับที่กระต๊อบนะครับ เราก็มาตักไกลพอสมควรนะครับตักน้ำ นี่ครับอยู่กลาง หุบเขานะเราอยู่เชิงเขานะครับ จริงๆเราดูจากกล้องเนี่ยมันไม่ชันนะครับจริงๆแล้วชันนะครับภูเขาในสูงสูงมากนะครับไม่นู่น ดูจากกล้องเนี่ยมันดูเหมือนกับไม่ชัน ดูจากธรรมดาธรรมดาจริงๆแล้วชัน นะครับเนี่ย อันนี้ก็คือที่น้ำนะครับ ไม่มีอะไรเลย คลิปวันนี้ นะครับ ครับนี่ครับ ที่นาเราก็อยู่อ้อมเขาลูกนี้ไปนะครับ ว้าอากาศเย็นสบายตัวนี้ครับบ่าย 4 โมงเย็น เย็นสบาย โอเคครับไงก็ เพื่อนๆทุกคนก็อย่าลืม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องที่ชาดอย เหนื่อยเหนื่อย ครับสวัสดีครับ นะครับเดี๋ยวเดินมาเห็นไหมสังเกตได้ไหมครับ เนี่ยผักอันนี้มันจะขึ้นไปเรื่อยนะครับเนี่ย อะไรวิ่งมาตกใจหมดนะครับดูเนี่ย นี่ครับเห็นไหม เนี่ยมันขึ้นตามคันนานะครับเนี่ย นี่ครับเห็นไหม อันนี้ขึ้นจนเราเหยียบ เนี่ยมันขึ้นอย่างนี้นะครับเนี่ยผักอันเนี้ย ที่นี่ไม่ได้ปลูกนะครับ ผักเนี้ย เนี่ย นี่ครับผักชีฟางหรือหอมแปรนี่เขาว่ากันนะครับใส่ผักอย่างเนี้ย เราก็หาตามคันนาแถวนี้นะครับเนี่ย หาแถวนี้เลยเนี่ยตามคันนาแบบนี้นะครับ มันจะมีอยู่ นี่นะครับ <laughs> หากันง่ายๆเลยแบบนี้นะครับ ไม่ต้องปลูกไม่ต้องอะไรแล้ว นะครับ เนี่ย ครับ หากันอย่างนี้ ขึ้นไปทั่ว นะครับ นี่เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมต้นใหญ่ไปแล้วตัวเนี้ย เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมขึ้นมานี่ครับ นี่ครับ เนี่ย มันขึ้นนะฮะมันขึ้นเองตามคันนา <laughs> เก็บแค่พอกินนะเราเก็บเอาแค่พอกิน แล้วมันก็แตก อีกมาใหม่